อย่างผมเนี่ยครับอย่างวันอาทิตย์เนี้ยครับอย่างวันอาทิตย์นี้นะครับผมพูดนะครับก็คือมี รุ่นน้องคนหนึ่ง นะครับก็คือประสบอุบัติเหตุนะครับประสบอุบัติเหตุแต่คนเนี้ย เขาอยากได้กล้องวงจรปิดเขาอยากได้กล้องวงจรปิดแต่กล้องวงจรปิดตรงนั้นอ่ะ เขาลบทิ้งไปแล้ว
โอ้
ลบทิ้งไปแล้วนะครับลบทิ้งไปแล้วแล้วคราวนี้เขาผมก็เลยแนะนำว่า เอาอย่างนี้ด้วยกัน จุดธูปบอกเสด็จแม่อธิษฐานบอกกับเสด็จแม่ตั้งจิตบอกกับเสด็จแม่ เดี๋ยวมึงจะมีเองเดี๋ยวมึงจะมีมาสรุป ไปหาไปหาเหมือนแบบไปหาแล้วไปเล่าให้เขาฟังเขาบอกกูมีอาชีพไว้
อืม
นั่นแหละครับ
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะ
เรื่องจริงครับ